นี่นะครับ เป็นมอสที่ขึ้นใต้ถุนบ้านนะครับ ก็ปกติจะขึ้นน้อยครับ แต่ปีนี้ฝนตกชุกนะครับ ก็เลยขึ้นแบบเยอะมากนะครับ พร้อมกับเห็ดหินนะครับ อันนี้คือเห็ดหินนะครับ นี่ครับ เห็ดหิน รูปร่างก็จะแบบนี้นะครับ นี่ครับ ขึ้นอยู่กับมอสเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝนก็กำลังจะตกนะครับ แล้วก็มอสนี่ขึ้นสวยมากนะครับ ก็โดยปกตินะครับ บางเจ้าก็จะขุดเอานะครับ แล้วก็ไปแปะที่โอ่ง แล้วก็ใส่น้ำไว้นะครับ เอาโอ่งใส่น้ำไว้ แล้วก็เอามอสเนี่ยไปแปะไว้ข้างๆ โอ่งนะครับ ก็ตกแต่งสวยนะครับ ที่นี่บรรยากาศธรรมชาติจริงๆ นะครับ นี่ไม่ได้พามาเลยนะครับ ขึ้นเองนะครับ ก็เกาะอยู่ก้อนหินก็เยอะนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะไปถ่ายตามก้อนหินในไร่นะครับ ว่าจะขึ้นเต็มก้อนนะครับ